จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วพบได้นั่งอยู่ที่ศาลาเพื่อจะกินข้าวกินปลากับพวกลุงสีและหมูทว่าชายหนุ่มยังไม่ทันได้กินลุงคมแกก็เดินมาเล่าเรื่องผีๆสางๆตรงศาลาท่าน้ำเสียก่อน เรื่องราวสยองพองขนถูกบอกเล่าพร้อมๆกับมื้ออาหารกระทั่งลุงคมเล่าจบแกก็เดินจากไปทำหน้าที่ลุงสีและหมูก็จะเดินกลับที่พักส่วนพบเห็นแม่ลูกกำลังหิวจึงมอบอาหารที่ได้มาให้กับแม่ลูกทว่าเมื่อชายหนุ่มนามว่าพบให้อาหารเสร็จเห็นแม่ลูกอิ่มท้องแน่ในวันนี้เขาก็คิดจะเดินตามลุงสีและหมูที่เดินนำล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ทว่าจังหวะนั้นเองหลวงพ่อแกก็โผล่มาข้างหลังชายหนุ่มพอดีทำให้เจ้าตะกรุดที่อยู่กระเป๋าเสื้อตรงอกส่องแสงก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พบที่ยังตกใจกับหลวงพ่อผู้มายืนอยู่ข้างหลังตนในยามพระอาทิตย์ตกดินนี้ยังต้องตกใจยิ่งกว่าเมื่อเจ้าตะกรุดปริศนามันเรืองแสงเหมือนกับตอนที่มีเรื่องคับขันชายหนุ่มพูดสวนกับหลวงพ่อทันทีว่า ท่านเป็นผีหรือเปล่าพร้อมกับล้วงมือเข้าไปคว้าตะกรุดที่กำลังส่องแสงอยู่ก่อนจะเอามาชูใส่หน้าหลวงพ่อ ทางหลวงพ่อเมื่อเห็นตะกรุดที่ส่องแสงแกก็ทำท่าทีกลัวๆและส่งเสียงร้องออกมาเหมือนกับว่าเจ็บปวดอย่างไรอย่างนั้นพบตาเบิกโพรงแล้วก็พูดขึ้นว่านั่นไงว่าแล้วหลวงพ่อต้องเป็นผี พระเป็นผีได้ด้วยหรือสิ้นคำหลวงพ่อก็หันกลับมาอยู่ในอากัปกิริยาที่สำรวมเช่นเดิมก่อนจะพูดว่า พอเถอะโยม อาตมาไม่ได้เป็นผี อาตมาเป็นพระ พบได้ยินก็ตกใจแล้วก็พูดว่า ทำไมท่านออกอาการกลัวของขลังอันนี้ พบพูดยังไม่ทันสิ้นคำหลวงพ่อก็พูดสวนว่า พระไม่มุสาหรอกโยม อาตมาเห็นโยมชูตะกรุดใส่อาตมาจึงทำให้อาตมาเอากับโยมด้วยเสียหน่อยมันคงจะน่าขันดีหลวงพ่อกล่าวทำให้พบยืนอ้าปากค้างกับในสิ่งที่พระองค์นี้ทำแกค่อยๆเงื้อมือมาจับที่ตะกรุดก่อนจะกำตะกรุดนั้นแสงที่เคยส่องสว่างหายไปในบัดดล จากนั้นหลวงพ่อก็หันหลังเดินเข้าไปในโบสถ์ชายหนุ่มยังคงได้แต่ยืนงงมองตามหลังหลวงพ่อท่านนี้ทางหลวงพ่อเห็นว่าพบนั้นไม่เดินตามมาจึงหันมาพูดกับชายหนุ่มว่า โยมจะยืนรออะไรหรือ ตามอาตมามาในโบสถ์สิ สิ้นคำแกก็เดินเปิดประตูโบสถ์เข้าไปข้างในชายหนุ่มไม่มีทางเลือกมากนักคิดว่าค่อยตามพวกลุงสีตอนนี้ตามหลวงพ่อท่านนี้ก่อนดีกว่าสิ้นความคิดพบก็เดินตามมุ่งเข้าไปภายใน สภาพภายในโบสถ์ก็เหมือนกับโบสถ์ทั่วๆไปภายในวัดอื่นๆต่างกันตรงที่มันไม่ได้ใหญ่มากนัก หลวงพ่อกำลังคุกเข่าจุดธูปอยู่หน้าพระประธานพบที่เหยียบย่างเข้ามาภายในแล้วหลวงพ่อได้ยินก็พูดว่าโยมปิดประตูโบสถ์ด้วย หากไม่อยากเห็นอะไรแปลกๆเป็นอีกครั้งที่ชายหนุ่มทำคิ้วชนกันเพราะคำพูดอันแสนกำกวมของแก ถึงกระนั้นพบทำตามอย่างที่หลวงพ่อว่าเขาปิดประตูโบสถ์เสร็จหลวงพ่อก็พูดต่อทันทีว่า โยมมากราบพระสักหน่อยเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิต ดวงจะได้ดีขึ้นบ้าง หน้าตาจะหายหมองคล้ำพบก็ทำตามอย่างไม่ดื้อรั้นจังหวะนั้นเองหลวงพ่อก็หันหน้ามาทางพบนั่งขัดสมาธิมองชายหนุ่มที่กำลังกราบพระเสร็จพอดีพบนั่งพับเพียบเรียบร้อยมือพนมตรงอกเพื่อจะกล่าวถามกับหลวงพ่อในเรื่องที่เรียกตนมาทว่าหลวงพ่อกลับพูดขึ้นมาก่อนว่าโยมคงจะสงสัย ว่าทำไมอาตมาเรียกโยมเข้ามาภายในโบสถ์ พอดีว่าอาตมาเห็นโยมมีจิตใจที่เมตตาเลยอยากสนทนาด้วยเสียหน่อย พบที่ได้ฟังก็ยังงงๆก็พูดขึ้นว่า เพียงแค่จิตเมตตาเท่านั้นหรือครับไม่ใช่เรื่องของตะกรุดอันนี้หรอกหรือ ผมไม่เคยเห็นมันสำแดงเดชเลยสักครั้งหากไม่เจอภูตผี ทำไมมันสำแดงเดชต่อหน้าหลวงพ่อล่ะครับพบกราบถาม หลวงพ่อทำหน้าตาจริงจังก่อนจะพูดกับชายหนุ่มว่า โยมเชื่อเรื่องอดีตชาติหรือไม่ พบส่ายหัวหลวงพ่อจึงพูดว่า ขนาดไปเจอกับภูตผีปีศาจมาแล้วงั้นหรือยังจะไม่เชื่อเรื่องอดีตชาติอีก พบจึงบอกว่าเชื่อก็ได้ครับหลวงพ่อจึงยิ้มก่อนจะพูดว่า แล้วโยมเชื่อเรื่องชะตาหรือไม่ พบกำลังจะส่ายหัวทว่าหลวงพ่อก็ผงพรวดพูดขึ้นมาก่อนว่า ก็คงต้องเชื่ออยู่แล้วล่ะ หากเชื่อเรื่องอดีต พบกระพริบตาสองสามครั้งเมื่อได้ยินคิดในใจว่าหลวงพ่อท่านนี้แกจะถามตนทำไมในเมื่อพูดเองเออเองระหว่างพบคิดสายตาของชายหนุ่มเห็นหลวงพ่อกำลังจ้องมองมาที่ตะกรุด ราวกับว่าแกรู้ตะกรุดนี้มันคืออะไรชายหนุ่มไม่รอช้าโพลงพรวดถามก่อนว่า ท่านรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตะกรุดนี้หรือเปล่าครับ หลวงพ่อยิ้มก่อนจะพยักหน้าแล้วก็พูดว่า ทำไมอาตมาจะไม่รู้เล่า ในเมื่อมันเคยเป็นของอาตมามาก่อน อาตมาเป็นคนสร้างปลุกเสกขึ้นมาเอง พบได้ยินก็ตาเบิกโพลงถามหลวงพ่อทันทีว่า ท่านรู้จักกับพวกสยามเทรดดิ้งด้วยหรือครับไหนลุงคมบอกว่าท่านเป็นพระในวัดป่าแดนไกลสิ้นคำหลวงพ่อก็ตอบทันทีว่า ไม่ใช่ในชาตินี้แต่เป็นชาติที่แล้ว ตะกรุดนั่นอาตมาเคยให้ไว้กับพรานโคงปลุกเสกมันขึ้นมา ดูเหมือนแกจะให้ไว้กับศิษย์ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ต่อจากนั้นอาตมาก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะไปตกอยู่ที่ใคร กระทั่งมันมาตกอยู่ในมือของโยมและพบเจอกับอาตมาอีกครั้งหนึ่ง พบได้ฟังก็ยังคงไม่เชื่อมากนักเนื่องว่ามันเป็นเรื่องอดีตชาติซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้ถึงกระนั้นที่หลวงพ่อแกกล่าวสิ่งที่พบไปเจอมามันก็เหนือธรรมชาติเช่นกันจึงถามแบบส่งๆไปว่า ผู้ก่อตั้งสยามเทรดดิ้งเขาคือใคร หลวงพ่อแกก็ตอบทันทีว่า เขาชื่อว่าเลิศ ก่อตั้งกัน3 คนโทมัสและอากวยพบที่ได้ลองภูมิหลวงพ่อเริ่มรู้สึกว่าพระท่านนี้รู้เรื่องเกี่ยวกับตะกรุดและสยามเทรดดิ้งเป็นอย่างดีจึงจะถามต่อถึงฤทธิเดชของตะกรุดอันนี้หลวงพ่อจึงพูดว่า อาตมาก็ไม่อาจจะบอกอะไรได้มากนัก การเห็นนิมิตแล้วเอามาพูดมันก็เป็นการแสดงอภินิหารมันจะผิดเอา อาตมาจะตอบเท่าที่ตอบได้ พูดเท่าที่พูดได้ พบไม่รอช้าถามเรื่องตะกรุดในมือของตนทันทีทำไมมันไม่ยอมแสดงอภินิหารตอนเจอภูตผีใช้ได้แค่ในยามคับขันเท่านั้น หลวงพ่อจึงบอกว่าเพราะตะกรุดอันนี้เดิมทีโยมก็ไม่ใช่เจ้านายของมัน ตะกรุดเป็นของขลังชนิดหนึ่ง ที่เรียกได้ว่ามีจิตวิญญาณมีชีวิตก็ว่าได้ มันจะรับใช้นายของมันเท่านั้น หากจะถามว่าแล้วทำไมมันต้องปกป้องตัวโยมในยามคับขันโยมก็ลองคิดถึงคำหนึ่งในตอนนั้นว่า จิตของโยมกำลังคิดอะไรอยู่จึงทำให้ตะกรุดมันแสดงอิทธิฤทธิเดชขึ้นมา จงตั้งสมาธิเพื่อใช้ วางตัวให้เป็นนายอยู่ในคุณงามความดี ตะกรุดนี้ก็จะรับใช้โยมเอง ระหว่างที่หลวงพ่อกำลังกล่าวเสียงเปิดประตูโบสถ์ก็ดังขึ้นด้วยที่ว่ามันเป็นประตูไม้จึงเกิดเสียงทำให้พบและหลวงพ่อหันกลับไปมองประตูที่กำลังเปิดเผยเป็นลุงศรีกำลังยืนจังก้าอยู่ข้างหน้าพร้อมกับพูดว่า ข้าว่าแล้ว เอ็งหายไปไหนมาสนทนากับหลวงพ่ออยู่ในนี้นี่เอง ลุงศรีกล่าวพร้อมกับมองจ้องไปยังพบแต่ทว่าชายหนุ่มกลับไม่พูดอะไรดวงตาเขาเบิกโต มองจ้องนิ่งๆมายังลุงศรีทำให้ชายวัยกลางคนถึงกับงงทำไมพบนั้นจ้องตนแบบนี้ ทว่าสิ่งที่พบจ้องไม่ใช่ลุงศรีเขามองผ่านตัวชายวัยกลางคนไปซึ่งสุดปลายสายตาต้องกับศาลาท่าน้ำที่ตอนนี้มีร่างร่างหนึ่งกำลังลอยอยู่เหนือพื้นศาลาเห็นเพียงแค่ท่อนล่างตั้งแต่อกลงมากำลังห้อยต่องแต่งตามแรงลมในใจของพบคิดถึงเรื่องผีที่ลุงคมได้เล่าให้ฟังซึ่งดูเหมือนว่ามันจะมีมูลความจริง หลวงพ่อพงพรวดพูดขึ้นมาทันทีว่า อาตมาบอกแล้วอย่าเปิดประตู ลุงศรีที่ไม่เข้าใจจะหันไปมองด้านหลังคิดในหัวว่าหลวงพ่อแกพูดอะไรออกมาทว่าขณะที่ลุงศรีจะหันกลับไปมองพบรีบพูดขึ้นมาว่าลุงรีบปิดประตู ลุงศรีได้ยินก็พูดสวนทันทีว่า อะไรของเอ็งวะเอาเถอะ เอาเถอะน่าลุงรีบปิดประตูชายวัยกลางคนก็รีบปิดประตูโบสถ์ตามที่ชายหนุ่มว่าแล้วก็เดินเข้ามาภายใน ว่าแต่กำลังสนทนาอะไรกันอยู่หรือ ข้าละเป็นห่วงเอ็งอยู่ จู่ๆก็หายไป ลุงศรีกล่าวทำให้หลวงพ่อพูดขึ้นว่า โยมศรีมาก็ถือว่าดีแล้ว อาตมามีเรื่องจะพูดให้ฟังอยู่พอดี ลุงศรีทำหน้าตาคิ้วขมวดก่อนจะพูดว่า หลวงพ่อไม่ใช่รู้อยู่แล้วหรือเปล่าครับว่าผมจะมา หลวงพ่อไม่ได้ตอบอะไรในคำถามนี้นอกจากคำพูดที่จู่ๆบอกออกมาว่า โยมศรีล้มเลิกสิ่งที่โยมคิดจะทำเสียเถิด ลุงศรีได้ยินผมพรดพูดสวนหลวงพ่อทันทีว่าเอาแล้วเอาแล้วหลวงพ่ออย่าทักสิครับไม่ไม่ผมไม่อยากฟังไม่ ลุงศรีกล่าวโวยวายออกมาทำให้หลวงพ่อพูดว่าพอพอพอ โยมศรีรู้หรือว่าอาตมาจะพูดอะไร ไม่ยอมฟังเสียแล้ว ลุงศรีจึงตอบว่าก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าหลวงพ่อจะทักอะไรแต่ทักทีไรก็เป็นเรื่องไม่ดีทุกที หลวงพ่อก็ไม่รอช้าเข้าเรื่องทันทีว่า โยมอย่าออกตามหาในสิ่งที่โยมคิดเลยนะ มันอันตรายอาจจะถึงฆาต ลุงศรีได้ยินถึงกับไหลตกคอตกมองหน้าหลวงพ่อแบบค้อนๆพบไม่รอช้าพูดขึ้นทันทีว่า ชีวิตของผม มันไม่เหลืออะไรแล้วครับ หากจะยอมเสี่ยงโดยใช้ชีวิตอันไร้ค่านี้เดิมพันจะเป็นอะไรไป หลวงพ่อทำหน้านิ่งเมื่อได้ยินคำพูดของพบออกมาเช่นนั้น แกเอามือข้างหนึ่งไปลูบที่รอยแผลอันเป็นทรงกลมที่เหมือนกับรอยกระสุนพร้อมกับพูดว่า โยมยังไม่เห็นความทุกข์ทรมานที่ยิ่งกว่าความตาย ชีวิตแค่มีลมหายใจก็ล้วนมีค่าแล้วล่ะ โยมคิดว่าสิ่งที่โยมกำลังตามหามันคุ้มค่างั้นหรือหลวงพ่อถามซ้ำย้ำคำเดิมอีกครั้งพบทำหน้าตาขึงขังพร้อมกับพูดว่า ต่อให้ชะตาจะเป็นอย่างไร ผมจะต้องบดขยี้ชะตาอันแสนอาภัพนี้ให้ได้ พบกล่าวพร้อมกับมองจ้องไปที่หลวงพ่อซึ่งหลวงพ่อแกก็จ้องพบกราบก่อนจะตอบว่า ในเมื่อโยมตัดสินใจเช่นนั้น อาตมาจะบอกโยมอย่างหนึ่ง สิ่งที่โยมกำลังตามหาเพื่อไปยังจุดหมาย มันไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวแต่มันต้องใช้อีกชิ้นหนึ่ง พบหันไปมองหน้าลุงศรีที่อยู่ไกลๆพร้อมกับถามขึ้นว่าลุงแค่มีดหมอของพรานลือมันยังไม่พอหรือ ไหนลุงบอกว่ามีแค่อย่างเดียว ลุงศรีจึงสวนกลับชายหนุ่มทันทีว่า ข้าก็รู้แค่อย่างเดียวเพราะบางปริศนาที่อ่านผ่านตามันก็กำกวมข้าก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมัน คิดว่ามันไม่ได้สำคัญอะไร ว่าแต่หลวงพ่อรู้เรื่องที่พวกผมจะออกตามล่าหาสมบัติด้วยหรือครับ หลวงพ่อได้ยินก็พยักหน้าทำให้ลุงศรีรีบถามทันทีว่าอีกอย่างที่พวกเราต้องตามหามันคืออะไรเหรอครับ หลวงพ่อก็ตอบทันทีว่า สมุดปกหนัง พบได้ยินก็ถามขึ้นทันทีว่า ทำไมพวกเราต้องไปหาสิ่งนั้นด้วยครับทั้งที่ลุงศรีได้อ่านแผนที่มาแล้วและจำได้ด้วย พบกล่าวเสร็จลุงศรีก็พยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของพบนักหลวงพ่อจึงตั้งคำถามขึ้นมาว่า เชกเช่นนั้น โยมจะรู้หรือไม่ว่าหนทางไปต่อมันอยู่ที่ไหนหลังจากไปถึงสถานที่ที่นั่นแล้ว สิ้นคำหลวงพ่อพบหันไปถามกับลุงศรีทันทีว่า ลุงรู้ใช่ไหมว่าหากพวกเราได้มีดหมอแล้วจะเดินทางไปทางไหนต่อลุงศรีก็เริ่มยิ้มแห้งๆเมื่อโดนชายหนุ่มนามว่าพบถามจี้จุดเข้าให้ พบที่สังเกตเห็นจึงพูดขึ้นว่า ลุงยิ้มแบบนี้คือลุงไม่รู้ใช่ไหมว่าที่หมายต่อไปคือที่ไหน ลุงศรีด้วยความจวนตัวก็พูดสวนพบทันทีว่าก็เดี๋ยวค่อยไปหาเบาะแสต่อเยี่ยงไรข้าก็คิดว่าได้มีดหมอของพรานลือมาก่อนจากนั้นสืบๆเอาก็คงจะเจอเองนั่นแหละ พบตาโตเมื่อได้ยินเฮ้ยลุงตกลงไอ้สมบัติสมบัติอะไรนี่มันมีจริงหรือเปล่าหรือลุงแค่คิดภาพขึ้นมาเอง ผมเชื่ออะไรลุงได้บ้าง นี่คงเป็นสาเหตุที่ลุงไม่ยอมบอกสถานที่ต่อไปกับผมใช่ไหม ลุงศรีก็เริ่มสติแตกแล้วก็พูดเสียงดังว่าอะไรวะ สิ้นศรัทธาในตัวข้าแล้วงั้นหรือ เองไม่อยากออกตามหาก็แล้วแต่ใจเองข้าไปกับไอ้หมูก็ได้ สมบัติถ้ามันหาง่ายก็คงไม่ถึงมือเราแล้วสิวะ หลวงพ่อเห็นการทะเลาะเบาะแว้งไม่ไหว จึงพูดขึ้นมาว่า พอพอโยมทั้งสองคนพอนั่นแหละ เรื่องสมบัติอะไรนั่น อาตมาก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะมีจริงหรือไม่มี แต่ในสมุดปกหนังนั่น มันมีกล่าวถึงเรื่องของขลังและแผนที่บางอย่าง ซึ่งอาตมาก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่อาตมาจำมันได้ดีเพราะอาตมาในสมัยหนุ่มๆบวชใหม่ๆคลุกคลีอยู่กับมันเห็นรูปวาดบางอย่างเขียนเป็นภาษาไทยโบราณดังแผนที่ หลวงพ่อพูดยังไม่ทันจบลุงศรีก็โผงพรวดพูดขึ้นมาว่าเช่นนั้นผมขอสมุดปกหนังนั้นเถอะครับผมตั้งใจจริงๆว่าจะออกล่าสมบัติหลวงพ่อก็พูดทันทีว่า ตอนนี้สมุดเล่มนั้น มันไม่ได้อยู่กับอาตมาแล้ว มันหล่นลงไปในเหวลึกพบก็พูดขึ้นบ้างว่าทำไมหลวงพ่อจึงรู้เรื่องเกี่ยวกับสมุดนั้นดีจังครับถึงขนาดที่ว่ารู้มันอยู่ที่ใด หลวงพ่อทำหน้าสลดก่อนจะพูดว่า ก็เพราะอาตมาอยู่ในเหตุการณ์นั้น ตั้งแต่ต้นจนจบ ว่าแล้วหลวงพ่อก็เริ่มเล่าเรื่องหมู่บ้านประหลาดที่แกเคยไปมาให้กับชายทั้งสองฟัง เรื่องชวนสยองดำเนินมาเรื่อยๆกินเวลาไปพักใหญ่กระทั่งมาถึงตอนปลายของเรื่องที่หลวงพ่อพูดว่าแกสูญเสียผู้ใหญ่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นไปคนหนึ่งนามของเขาคือสนหลวงพ่อเล่าละเอียดบอกถึงสถานที่ที่ตั้งของหมู่บ้านทำให้พบพูดกับลุงศรีว่าเช่นนั้นเราก็ไปหาไอ้สมุดปกหนังที่ว่าก่อนรู้ทั้งสถานที่รู้ทั้งเส้นทางอีกทั้งมันคงจะอันตรายน้อยกว่าไอ้ทะเลปีศาจที่มีภูตผีอาศัยอยู่ลุงศรีก็เริ่มยิ้มออกมาก่อนจะพูดเห็นด้วยกับชายหนุ่มนามว่าภพ ทำให้หลวงพ่อต้องพูดแทรกขึ้นมาว่า ถ้ามันง่ายเช่นนั้น มันก็ดีสิโยม รายละเอียดเส้นทางที่อาตมาบอกไป มันก็เป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว อีกอย่างตอนที่อาตมาออกมาจากที่นั่น รู้สึกว่าหน้าดินของผนังผาจะถล่มกลบเส้นทางที่นั่นไปสิ้น ออกข่าวใหญ่โตในช่วงนั้น ชาวบ้านที่นั่นตายกันไม่เหลือสักชีวิต สิ่งก่อสร้างทุกๆอย่าง ถูกดินกวาดล่วงลงเหวจนหมด คนตายไม่ต่ำกว่า100สิ้นคำลุงศรีก็พูดว่าถึงอย่างนั้นมันก็ดีกว่าทะเลผีสิงนั่นแหละครับหลวงพ่อที่นั่นถึงขนาดที่ลือกันว่า ไม่มีใครได้กลับออกมาเลยนะครับไปตามหาสมุดปกหนังที่ท่านว่าก่อนยังจะดีสักกว่า อย่างน้อยการตามหามีดหมอของพรานลืออาจจะง่ายขึ้นเมื่อมีสมุดปกหนังเล่มนั้น หลวงพ่อที่นั่งฟังก็พูดต่อทันทีว่า จะเป็นเช่นนั้นหรือ มีอย่างหนึ่งที่อาตมาอยากบอก มันไม่ใช่แค่คนตายธรรมดา ที่นั่นมีเรื่องราวของภูตผีตนหนึ่งที่ชาวบ้านเหล่านั้นนับถือ ผีปอบผาเดียวดาย หากเจอมันอาตมาขอเตือนว่า จงอย่าได้ขอพรหรือขอความช่วยเหลือใดๆจากมันเป็นอันขาดสิ่งที่จ่ายหรือตอบแทนสิ่งที่ได้รับมา มันมีราคาเสียยิ่งกว่าได้อีก ป่านั่น ป่าอาถรรพ์นั่น โยมคิดว่าจะไม่เจอภูตผีเลยหรือไร คนตายเสียขนาดนั้น แล้วทุกชีวิตล้วนตายโหงทั้งสิ้น คิดว่าดวงวิญญาณจะอาฆาตเพียงใด เผลอๆแค่เดินย่างกรายเข้าไป ก็อาจจะถึงตายเลยก็เป็นได้เพียงสิ้นคำของหลวงพ่อพบก็พูดขึ้นมาว่า ลุงศรี สงสัยเราต้องไปตามหามีดหมอก่อนแล้วล่ะ ไม่เช่นนั้นจะไม่มีอะไรไปต่อกรกับพวกผีหากว่ามันมีอยู่จริงๆนะ ลุงศรีเห็นด้วยกับความคิดของพบนักจึงบอกกับชายหนุ่มว่า พรุ่งนี้ก็ขายทองแล้วก็ออกเดินทางกันเลยได้ไม่เสียเวลาหลังจากนั้นหลวงพ่อและพวกพบก็สนทนากันอีกเล็กน้อยจนได้รู้นามของแกคือคำซึ่งแกไม่เคยได้บอกใครนอกจากลุงคม บทสนทนาอันยาวเหยียดกินเวลาไปถึงรุ่งสางชายหนุ่มนามว่าพบ ยกมือขึ้นดูนาฬิกามันเป็นเวลาตี 5พอดีพอดี ซึ่งก็มีเสียงฝีเท้าดังอยู่หน้าประตูโบสถ์ก่อนที่เจ้าของเสียงนั้นจะเปิดเข้ามาภายในพบว่าเป็นลุงคมชายสัปเหร่อกำลังแบกย่ามเตรียมตัวจะเดินตามหลวงพ่อไปบิณฑบาตเมื่อแกเห็นทั้งหลวงพ่อและพบมาจับกลุ่มอยู่ในโบสถ์แกตกใจเล็กน้อยก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ผมละว่าแล้วทำไมหลวงพ่อไม่อยู่ในกุฏิ ตอนแรกก็นึกว่าท่านออกไปบิณฑบาตแล้ว ผมนึกว่าผมตื่นสาย หลวงพ่อจึงค่อยๆลุกขึ้นจากนั้นก็พูดว่าพวกโยมเลือกจะตามหาอะไรก่อนหลังคิดให้ดีๆ ทั้งสองที่ล้วนแต่อันตรายทั้งสิ้น จังหวะนั้นเองลุงคมก็พูดขึ้นมาว่า หลวงพ่อครับผมไม่เห็นผีสาวผูกคอตรงศาลาแล้วครับ พบได้ยินก็พูดแย้งทันทีว่าไม่จริง ผมเห็นเมื่อตอนช่วงดึกๆเมื่อวานอยู่เลยครับลุงคมได้ยินก็ขยับเบี่ยงตัวให้ทุกคนภายในโบสถ์มองออกมาข้างนอกได้ชัดๆทางพบที่ยังไม่กล้ามองเขารีบหลับตาปีทว่าลุงศรีแกก็พูดขึ้นมาก่อนว่า เออไม่มีจริงๆว่ะ พบได้ยินจึงลืมตา มองออกไปตรงศาลาผลปรากฏว่าไม่มีผีผูกคออีกแล้วชายหนุ่มได้แต่ทำหน้าฉงนหลวงพ่อจึงบอกกับทุกคนในที่นี้ว่า ดูเหมือนเธอจะครบกำหนดแล้วล่ะ วันนี้คงเป็นวันเวลาที่ชะตาถึงฆาต หมดทุกข์หมดโศกเสียทีสิ้นคำลุงคมก็พูดขึ้นมาว่า พูดว่าอย่างไรดี ก็เหงาเหงาเหมือนกันนะ เจอกันทุกวันมาหลายปีสุดท้ายก็ไปซะแล้ว ขอให้ไปเกิดในภพภูมิดีๆก็แล้วกัน หลวงพ่อก็พูดทันทีว่า แค่หมดวาระบนโลกนี้ แต่ต้องไปชดใช้บาปต่อในอีกภพภูมิหนึ่ง อย่างไรเสียบาปการฆ่าตัวตายก็มหันต์นัก ว่าแต่โยมคมคิดถึงเธอหรือ อยากเห็นอีกงั้นหรือ หลวงพ่อกล่าวติดตลกกับลุงคมทำให้ลุงคมรีบส่ายหัวหน้าสะบัดพร้อมกับพูดว่า ไม่เอาแล้วล่ะครับ แล้วทันใดนั้นหลวงพ่อก็พูดตอบว่า โยมคมวันนี้มาช่วยอาตมาบิณฑบาตวันสุดท้ายนะ เอาล่ะครับหลวงพ่อหรือพระคำชีวิตวัยหนุ่มของแกผ่านอะไรมาหากท่านใดสงสัยสามารถติดตามได้ในเรื่องหมู่บ้านผีพิธีกรรมประหลาดภาค2ที่เพิ่งจบไปนะครับส่วนการเดินทางของภพกำลังจะเริ่มต้นในอีกไม่ช้า จะสนุกและสุดมันขนาดไหนโปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติในดินแดนผีดิบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมทุกท่านไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ